สวัสดีนะครับ สวัสดี นานาเกษตรกรนะครับ ทุกๆท่านนะครับ และหลากหลายอาชีพนะครับ วันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับอีสานอีสานบ้านข่อยนะครับ อีสานบ้านข่อย จะนำสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับการทำการทำเกษตรนะครับ แต่วันนี้ จะมาแนะนำนะครับ จะมาแนะนำเรื่อง การทำเกษตร ในเรื่องการเลี้ยงหอยเชอรี่ หอยเชอรี่สีทองนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ที่กำลังมาแรงณตอนนี้นะครับ เข้าสู่เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ มาพูดเรื่องการเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่เนี่ย ค่อนข้างลำบากนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า โอกาสที่หอยจะนอกน้ำเนี่ย มีเยอะมาก นะครับ เกษตรกรหลายๆท่านพบกับปัญหาเหล่านี้นะครับ เท่าที่ศึกษานะครับถ้าศึกษาแล้วก็ลองทำ ลองทำจริงๆนะครับ คือลองทำลองทำมาได้ พอสมควรแล้ว ก็เลยจะอยากจะแบ่งปันเนาะอยากจะแบ่งปันเกษตรกรผู้เลี้ยง หลายๆท่านนะครับ แบ่งปันความรู้กันไปนะครับ การการเกษตรเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ สามารถพลิกแพลง ทำได้ได้หลากหลายนะครับ เพราะว่า ต่างคนต่างพื้นที่ต่างอากาศนะครับ มันไม่เหมือนกันอากาศแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน นะครับ ความคิดแต่ละท่านเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะดัดแปลงพลิกแพลงเข้าไปได้หลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำเกษตรเนี่ย ไม่มีสิ่งตายตัวเนาะแต่วันนี้จะแนะนำเรื่องหน้าหนาว หน้าหนาวนี่อันตราย หน้าหนาวอันตรายมากเลย ก็คือ หากหากไม่ทำสิ่งเนี้ย อาจจะน็อกน้ำ แล้วก็น้องๆอาจจะน็อกนะครับจะเกิดความเสียหายนะครับกว่าจะเลี้ยงกว่าจะเลี้ยงกว่าจะโตนะครับ สำหรับการเลี้ยงนะครับสำหรับการเลี้ยง เกษตรกรทุกท่านที่เลี้ยงเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีต้องมีใจรักก่อน นะครับ ใจรักก่อน ใจรักแล้วก็ชอบนะครับ สุดท้ายก็อาจจะเป็นการ เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ โดยการเลี้ยงเนี่ยโดยการเลี้ยง แบบ ธรรมชาตินะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเชิงเชิงธรรมชาตินะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองไม่ไม่ไม่ถือว่าธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูบริเวณรอบๆก่อน อันนั้นเป็นบ่อปลาดุกเนาะ บ่อปลาดุกข้างบนเป็นอาหารของน้องๆ ประมาณนี้เลย ที่ที่หันที่หันมุมกล้องให้ดูเนี่ย นานาหลายท่านคงคงคงสังเกตเห็นเนาะ ว่าทำไม บ่อหอย ไม่ค่อยเจอน้องๆเลยนะครับ น้องๆหลบ นะครับน้องๆอาจจะอยู่ ใต้กอผักตบนี่นี่นี่คือสิ่งนี่สิ่งคือสิ่งที่ผมจะแนะนำ ในวันนี้นะครับก็คือหน้าหนาวพยายามให้มีพืชน้ำนะครับ ให้มีพืชน้ำปกคลุมนะครับปกคลุมผืนน้ำเอาไว้ ปกคลุมผืนน้ำเอาไว้นะครับเพื่อ ให้น้องๆได้หลบและก็อาศัยนะครับสร้างความอบอุ่นนะครับมันจะไม่เหมือนหน้าฝนกับหน้าหน้าร้อน นะครับน้องๆจะออกมาบ่อยมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเข้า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 ออกออกนะครับกลางคืนจะออกมากลางวันเนี่ยจะแอบซุ่มอยู่แถวแถวบริเวณรากผักตบ นะครับ ก็โอกาสที่เขาจะน็อกน้ำเนี่ย มีน้อยมากนะครับมีน้อยมากนะครับก็ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ แสงแดดนะครับช่วงนี้ พยายามนะครับพยายามให้โดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ก็มีบ่อที่ผม ศึกษาอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นบ่ออนุบาลหอยเชอรี่สีทองเนี่ย ก็ทำเป็นแบบโล่งเลยโดนโดนแดดไปเลยอยู่อีกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้น เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาขึ้นไปดูเนาะ วันนี้เอาสาระเกี่ยวกับ การเลี้ยงในหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวเนี่ยระดับน้ำถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะครับระดับน้ำเนี่ย สำหรับสำหรับการเลี้ยงในเชิงธรรมชาติแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนานาหลายๆท่านอาจจะอยากจะเลี้ยงหรือมีพื้นที่เล็กน้อย อาจจะเป็นบ่ออันนี้จะแนะนำเกี่ยวกับบ่อบ่อผ้าใบเนาะ ให้นานาดูก่อน เป็นบ่อผ้าใบนะครับบ่อผ้าใบที่ขุดขุดลงไป บ่อผ้าใบขุดลงไปแล้วก็ ผ้าใบผ้าใบวางใช้ดิน นะครับใช้ดิน ประมาณ ที่ใช้ดินเนี่ยก็คือ ใช้ดิน สิบถึงสิบห้าเซนนะครับใช้ดิน สิบถึงสิบห้า เซนเพื่อที่จะกรองมูลของ หอยเชอรี่ที่กินอาหารลงไปนะครับเขาจะขับถ่ายแล้วก็กินทั้งวันนะครับช่วยให้น้ำเสียช้านะครับอันนี้ที่ที่ที่ปล่อยลงไปเนี่ยหอยอยู่ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนยังยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำ นะครับอีกหนึ่งปัจจัยก็คือปริมาณหอยนะครับนานาหลายท่านบอกว่าเฮ้ยทำไม ของเรา ไม่ถึงเดือน น้ำเสียเร็วจังอะไรประมาณนี้ก็คือว่าต้องดูที่ปริมาณหอยด้วยนะครับบ่อหนึ่งบ่อหนึ่งเนี่ยบ่อความยาวห้าเมตรของผมเนี่ยห้าเมตรกว้างกว้างสองเมตรห้าสิบเนี่ยผมปล่อยลูกหอยลงไป ในปริมาณ หนึ่งพัน ตัวนะครับในปริมาณ หนึ่งพัน ตัวแต่ว่า หอยที่รอดนะครับเปอร์เซ็นต์ที่รอดเนี่ยอาจจะเหลืออยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วน้ำจะเสียช้ามาก นะครับแล้วก็เขาจะไม่แออัด สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อของผมที่เลี้ยงเนี่ย ผมจะแนะนำนะครับหน้าหนาวใช้พืชปกคลุมเนาะใช้พืชปกคลุมจะเป็นผักตบชวาจอกหูหนูจอกกุหลาบอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าจอกหูหนูเนี่ยก็ก็ก็ไม่อยากแนะนำแต่สามารถใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าต้องมีการจัดการบริหารที่ดีรักษาระดับช่องว่างเอาไว้เหมือนผักตบชวาประมาณนี้เนาะ ให้ดูอ่าประมาณนี้ รักษาระดับเอาไว้นะครับให้รักษาระดับให้รักษาระดับพืชนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าผักตบชวาเนี่ย เขาก็คือมลพิษน้ำเหมือนกันนะครับผักตบชวาคือมลพิษน้ำนะครับแต่ว่าเราสามารถ นำมาใช้ได้โดยมีการจัดการ ที่ดีนะครับ วันนี้ สาระที่ที่ที่แนะนำให้นานาเนี่ยก็คือ ให้มีพืชปกคลุมน้ำนะครับ ให้มีพืชปกคลุมน้ำ ย้ำเลยนะครับหน้าหนาวอันตรายมาก นะครับไม่งั้นจะหอยเชอรี่จะ ไม่เหลือนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเจอเจอปัญหาเหล่านี้มาแล้วมาเดี๋ยวพาไปดู ระบบระบบการให้อาหารของเราอาหารของเราเนี่ย เราไม่ได้ใช้หัวอาหารหรืออาหารประเภทอื่นนะครับ ทางเราเนี่ย มีฟาร์ม ของ อาหารของหอยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าก็ก็ไม่ได้ยุ่งยากในการในการเลี้ยงเนี่ย หลายๆท่านนะครับแนะนำผมแนะนำเลยนะครับหลายๆท่านที่เลี้ยงเนี่ย ก่อนจะเลี้ยงนะครับหอยเชอรี่ เป็นหอยประเภทที่ กินพืชเนี่ยกินทั้งวันนะครับถ้าไม่มีแหล่งอาหารนะครับ อย่า เพิ่งเลี้ยงเยอะนะครับเลี้ยงแค่ศึกษาไปก่อนนะครับแต่ถ้าเยอะแล้วเนี่ยเราต้องมีแหล่งอาหารให้เขานะครับ ไปผมพามาดู แหล่งอาหารแล้วก็อาหารที่เราให้เขาเนาะ อาหารที่เราให้เขา ก็จะประมาณนี้เลยเนาะอันนี้ผมเพิ่งเทให้นะครับยังไม่ถึงห้านาที เนาะนานาเห็นเนาะ จะมีหลายไซส์เพราะย้ายย้ายจากบ่อบ่อบ่อนู้นมาบ้าง ประมาณนี้ไม่รู้ว่าเห็นไหม กลางคืนเขาจะมากองกันอันนี้เทยังไม่ถึงห้านาที นะครับเพิ่งเทตะกี้เพื่อจะทำให้ดูเนาะ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้เลย ต้องเข้าใจว่าการการเลี้ยงการเลี้ยงบ่อดินเนี่ย น้องๆอาจจะสีจะยังไม่สวยแต่เมื่อคัดพันธุ์ขึ้นไปแล้วเนี่ย สีจะจะสวยนะครับเขาจะอยู่ประมาณนี้เลย เนาะ เห็นเนาะ ประมาณนี้จะอยู่ทั่วเขาจะหลบนะครับเห็นไหมผักตบเนี่ยมีประโยชน์นะครับถ้าเรารู้จักใช้เขาจะหลบหน้าหนาว เห็นไหมครับ โอเคเนาะ หน้าหนาวเขาจะหลบ เป็นการหลบภัย หลบภัยได้ดีเลยแหละสร้างความอบอุ่นด้วย เป็นการหลบภัยแล้วก็สร้างความอบอุ่นให้กับน้องๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่เขาจะนอกน้ำเนี่ยมีน้อยนะครับก็ ฝาก <coughs> ฝากนะครับฝากเกษตรกรทุกท่านนะครับ สร้างความอบอุ่น ใส่พืชน้ำแต่ว่าเราก็ต้องดูแลนะครับให้มีช่องว่างให้มีออกซิเจน เพื่อที่น้องๆเนี่ยจะอยู่รอดไปอีกถึงอีกฤดูกาลหนึ่ง โอเคนะครับสำหรับ คลิปหน้าเนี่ยผมจะพาขึ้นไปดูแหล่งอาหารข้างบนนู่น นานาเห็นไหม สีเขียวๆนู่น โอเค จะพาขึ้นไปดูนะครับว่า อาหารของเรามีมีอะไรบ้างเราใช้อะไรในการเลี้ยง นะครับเราเลี้ยงในเชิงเชิงเชิงธรรมชาติแต่ก็ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าธรรมชาติจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นบ่อบ่อดินเนาะเป็นบ่อดิน โอเคนะครับสำหรับสาระดีๆ ที่ เรามีให้จากประสบการณ์นะครับจากที่ทำมา ก็ จะแนะนำนะครับแนะนำแนะนำแล้วก็ ฝาก นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานบ้านข่อยด้วยนะครับสำหรับความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับการเกษตรเนี่ย ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เรียนรู้ไม่รู้เรียนไม่รู้จบนะครับการเกษตรเรียนไม่รู้จบโอเคนะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ